โครงสร้างที่สำคัญเนี่ยในการเสริมสร้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเล็บเป็นกล้ามเนื้อกระดูกทุกอย่างต้องใช้โปรตีนหมดไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่โปรตีนมาสำคัญอันดับหนึ่ง
อือฮึ ใช่ใช่ สวัสดีครับโค้ชอั๋นสวัสดีครับยินดีมากเลยครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาเจอโค้ชอั๋นตัวเป็นๆเลยนะครับ
สวัสดีครับดรแพท ครับ ครับ
ต้องบอกว่าอยากจะให้โค้ชอั๋นเนี่ยช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยว่า Rehab Coach เนี่ยจริงๆแล้วคือทำหน้าที่ช่วยอะไรคนบ้างครับผม
ครับผม Rehab Coach นะครับก็เป็นเกี่ยวกับการออกกำลังกายเฉพาะทางนะครับอย่างเช่นผู้สูงวัยคนท้องนักกีฬาหรือคนที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็ออฟฟิศซินโดรมนะครับผู้สูงวัยนะครับผมเขาอาจจะมีปัญหาทางด้านกระดูกพรุนนะครับทีนี้การออกกำลังกายทั่วไปอ่ะมันอันตรายกับเขาก็ต้องแบบมี
ครับ
Rehab Coach ซึ่งเข้าใจ ภาวะผู้ป่วยที่เป็นกระดูกพรุนว่าอะไรควรจะต้องระวังและอะไรควรจะต้องเสริมให้กับเขาคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมครับคือเขาไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเขาต้องเกร็งต้องยกบ่าอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ทีนี้เนี่ยกล้ามเนื้อบงบ่ามันก็เลยหดเกร็งนะครับผมมันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่แข็งแรงเพราะว่ามันหดอย่างเดียวเวลาเราจะใช้กล้ามเนื้อแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องยืดหดยืดหดแต่ทีนี้เนี่ยมันหดอย่างเดียวเลย
ฮะ ครับ
นะครับมันก็เลยแบบเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นทีนี้เนี่ยวิธีการออกกำลังกายจะช่วยรักษาได้ยังไงครับวิธีการออกกำลังกายเนี่ยเวลาเราเกิดการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อต้องยืดหดยืดหดระหว่างที่มันยืดหดเนี่ยมันเอาเลือดเข้าไปเลี้ยงนะครับเลือดก็จะต้องมีออกซิเจนและสารอาหารเข้าไปเลี้ยงด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ยสารอาหารเนี่ยก็จะไปรักษาไอ้ตรงที่มันบาดเจ็บให้มันหายนะครับแต่ว่าการที่เราจะไปออกกำลังกายให้มันโดนจุดตรงนั้นได้ก็ต้องอาศัยโค้ชผู้เชี่ยวชาญก็จะเป็น Rehab Coach นะครับ
เรียกว่าเป็นการที่จะช่วยซ่อมร่างให้กับคนพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ
พูดว่าซ่อมร่างก็ได้ครับเพราะว่าคนที่มาเนี่ยก็คือเขามีปัญหาและมีปัญหาทีนี้เนี่ยกินยามันไม่หายนะครับผมต้องใช้การซ่อมแล้วการซ่อมของเราเนี่ยคือการออกกำลังกายยิ่งขยับยิ่งมูฟมากเท่าไหร่ ร่างกายยิ่งแข็งแรงนะครับผม
แต่ว่าจริงๆมันก็จะมีเรื่องของอาหารที่จำเป็นมากๆด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับไม่แน่ใจว่าทางโค้ชอั๋นเนี่ยแนะนำเรื่องการรับประทานอาหารยังไงให้กับคนที่มาปรึกษาบ้างครับ
ใช่ครับผม ครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะให้เขาทานอาหารหลักเนี่ยครับก็คือให้ครบ5หมู่ก่อนนะครับผมแต่สิ่งที่คนไทยเนี่ยมักจะมีปัญหานะครับก็คือว่าเรื่องของโปรตีนครับโปรตีนของเราเนี่ยร่างกายเราต้องการตอนนี้นะครับคือต้องการเนี่ยอย่างน้อยๆนะก็คือว่า1กรัมต่อ1น้ำหนักกิโล
ครับ ครับ ก็หมายความว่าถ้าอย่างผมสมมุติว่าผมน้ำหนัก55กิโลผมก็ต้องกิน55กรัมของโปรตีนต่อวัน
ใช่ครับซึ่งโครงสร้างที่สำคัญเนี่ยในการเสริมสร้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเล็บเป็นกล้ามเนื้อกระดูกทุกอย่างต้องใช้โปรตีนหมดไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่โปรตีนมาสำคัญอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยไปทานโปรตีนแต่ทีนี้เนี่ยโปรตีนเนี่ยเขาไปทานพวกหมูพวกเนื้อแดงพวกไข่บางคนกินไม่ไหวมันเยอะ
อือฮึ ใช่ใช่ ครับ อือฮึ ก็จะมี เยอะแล้วก็ไขมันเยอะด้วยนะพวกนี้นะแล้วยิ่งบางคนก็อาจจะกลัวเรื่องของมะเร็งนะเพราะว่า
ไขมันเยอะด้วยใช่ครับ ใช่ครับ
สารก่อมะเร็งในเนื้อสัตว์ก็จะมีเป็นสิ่งที่คนกังวลกันเยอะ
ใช่ครับผมก็จะเจอลูกค้าเนี่ยมาถามว่าโค้ชอั๋นแล้วจะทำไงดีมีน้ำหนักเนี่ยของตัวเอง60กิโลต้องไปนั่งกินโปรตีนแบบโอ้โห เนื้อ100กรัมเนี่ยให้โปรตีนแค่30เองนะฮะต้องกินแบบเยอะมากผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมลองเป็นพวกโปรตีนที่เป็น
อ่า
plant based ดูเพราะว่ามันเป็นโปรตีนแบบธรรมชาติย่อยง่ายแล้วก็กินเข้าไปเนี่ยถ้าเรากินแบบพวกเนื้อแดงอะไรเยอะตับไตทำงานหนักแต่เรากินแบบโปรตีนที่มาจากพืชเนี่ยมันย่อยง่ายก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยไปกินโปรตีนด้วย
อ่า ก็คือพวกโปรตีนที่ได้จากพืชหรือว่าพวก plant based นะครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ที่กำลังมาในสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพก็จะหาโปรตีนได้จากพวกถั่วต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ธัญพืชต่างๆก็จะให้โปรตีนสูงเหมือนกัน
คือเวลาเราจะให้ลูกค้ากินอะไรเนี่ยมันต้องดูว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นไงด้วยเขาจะต้องไปนั่งหาถั่วอัลมอนด์กี่เม็ดไอ้นู่นกี่เม็ดไอ้นั่นกี่เม็ดเนี่ยโอ้โหมันลำบากมากครับลูกค้าก็จะท้อ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็จะตอนหลังก็ทำได้แป๊บเดียวแล้วก็จะเลิกทำไป
ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยมีตัวเลือกที่มันชงง่ายดื่มง่ายอาจจะเป็นทางเลือกใหม่ที่มันดีก็ได้นะครับ